คุณหนูเดียอยากได้เกียร์พี่เดือนสิบ บทประพันธ์โดย สวิชยา ให้เสียงภาคโดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2537 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 17 ไม่ชอบ แต่ได้ชิดใกล้ ตาคมเลื่อนไปมองมุมล่างของแล็ปท็อปอยู่เสมอ สั่นขารอว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาเลิกงาน อาการนั้นทำให้เพื่อนๆต่างมองเดือนสิบยิ้มยิ้มได้รู้ถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนกับหญิงสาวในลายผลิต พอได้เวลาเลิกงาน เดือนสิบก็ลุกพรวด ปิดเครื่อง คว้ากระเป๋าพาดไหล่ บอกลาเพื่อนร่วมงานทันที หลังสแกนออกงานเรียบร้อย เดือนสิบแทบวิ่งไปยังลานจอดรถ สตาร์ทรถออกไปรอใครบางคนหน้าโรงงานทันที ร่างสูงชะเง้อจนคอยาว พอเห็นดลยาถือกระเป๋าใกล้เข้ามา จึงขับรถตามหล่อน บีบแตรเรียกหล่อนเบาๆ ดลยาสะดุ้งหันไปมอง ขึ้นมา เดี๋ยวเดียต้องไปทำธุระค่ะ ดลยาบอกไม่ได้ขึ้นรถตามคำสั่ง จะไปไหน ขึ้นมา เดือนสิบถามทั้งชักสีหน้า ทำเสียงขรึม ทั้งที่นั่งรอเจ้าหล่อนอยู่ครู่ใหญ่ จะไปดูห้องพักค่ะ ห่างไป10 กิโลมีหอพักสำหรับผู้หญิงอยู่ พอรู้ว่าอีกฝ่ายหมายหาที่พักใหม่ ลมบางอย่างตีขึ้นกลางอกเดือนสิบ หญิงสาวหน้ามุ่ยไม่สบอารมณ์ ฉันไปส่ง ขึ้นมา อย่าให้ต้องพูดซ้ำ ไม่งั้นฉันจะลงไปอุ้มเธอ ปากบางที่กำลังอ้าหุบลงทันที ดลยาบ่นขมุบขมิบเบาๆ ไม่ให้เจ้าของรถหรูได้ยิน แต่เปิดประตูเข้ามานั่งในรถอย่างจำยอม ได้พิกัดแล้ว เดือนสิบควงพวงมาลัยเลี้ยวไปตามซอยที่ GPS แจ้ง ถึงจุดหมาย ร่างสูงยืนกอดอกพิงรถหรู ตัวอาคารขนาด5ชั้นสีสันสดใส มนตราเรือนสตรี ชื่อหอพักออกจะโบราณไปหน่อย ในความคิดเดือนสิบ หญิงสาวเดินตามดลยาและเจ้าของหอพักที่คงชื่อมนตรา หอพักมีให้เลือก2แบบ คือห้องพัดลมและห้องแอร์ ราคาไม่ได้ต่างกันมาก ดลยาขอเลือกห้องแอร์ หล่อนเดินตรวจตราห้องว่าง เดือนสิบยังคงใบหน้าเรียบเฉย กอดอกชะเง้อมองนั่นนี่ไปเรื่อย ด้านหลังหอพักเป็นป่ารกชัด ถัดไปเป็นหอพักชาย ยามนี้มีกลุ่มตั้งวงกงเหล้ากันแล้ว เสียงเพลงลอยมาให้ได้ยิน ใบหน้าเรียบเฉยเปลี่ยนเป็นขมวดมุ่น ตกลงหนูเอาห้องนี้ค่ะ ไม่เอา เสียงเข้มเอ่ยขึ้นหันมองดลยาที่ยืนหน้าเหวอกระพริบตาปริบๆขอโทษที่ทำให้เสียเวลา เดือนสิบยื่นธนบัตรสีแดงให้เจ้าของหอพักหลายใบก่อนคว้าข้อมือเล็กเดินตามตนเองมายังรถ เจ้าของมือสะบัดออกหมุนมันให้คลายความเจ็บหน้าตาดลยาบึ้งตึงแงนมองร่างสูงไม่สบอารมณ์ เธอไม่เห็นหรือไงว่าข้างหลังมันเป็นป่าถัดไปก็มีแต่พวกขี้เหล้าเมายาที่นี่ไม่มีรปภ.ดูแลด้วยซ้ำมีแต่เจ้าของห้องแก่ๆถ้อยคำสุดท้ายเรียกให้คนที่กำลังเดินลงบันไดชะงักงันเจ้าของหอพักชักสีหน้ามองลอดแว่นเคืองๆเดือนสิบเม้มปากเมื่อรู้ตัวว่าพูดไม่ดีรีบดึงมือดลยาเข้าไปในรถ ไม่มีอะไรปลอดภัยสักอย่างและใช่ว่าผู้หญิงด้วยกันจะดี งั้นเดี๋ยวเดียหาหอพักใหม่ จะหาใหม่ทำไม เดียไม่อยากอยู่คอนโดกับพี่เทนแล้วค่ะ อยู่กับฉันแล้วมันเป็นยังไง เดือนสิบล้าจากเส้นทางตรงหน้าหันมาถามเสียงเขียว จะไปหาเป้าหมายใหม่ไว้หลอกล่อเช็คเรตติ้งอีกหรือไง อยู่ๆก็ถูกตีขลุมกล่าวหากันดลยาลอบถอนหายใจเมื่อคนพี่คิดไปในแง่นั้น ไม่ใช่ค่ะเดียแค่เกรงใจเดี๋ยวเดียลองหาหอพักใหม่ดูค่ะเอาที่มีรปภ.และไม่อยู่ใกล้ป่าไม่มีพวกผู้ชายตั้งวงกินเหล้าด้วยค่ะ ไม่ต้อง แต่ว่า จะให้ฉันบอกพ่อกับแม่เธอไหมล่ะฉันรู้นะว่าเธอหนีพวกท่านมาทำงานที่โรงงาน อย่าบอกนะคะดลยาร้อนรนโบกมือพัลวัน งั้นก็ทำตามที่ฉันบอกแล้วอย่าพูดมาก ค่ะ หล่อนรับคำเสียงยาวใบหน้าหวานม้อยลงเมื่อไม่มีทางอื่นนอกจากต้องอาศัยอยู่กับคนพี่ไปก่อนหากแต่ใจนั้นก็เต้นไม่หยุดคราแรกหมายจะมองอีกฝ่ายไกลๆไม่เข้าไปวุ่นวายทว่ายามนี้หล่อนกลับได้อยู่ในห้องลำพัง2 ต่อ 2กับเดือนสิบ แม้เจ้าของห้องจะชอบพูดเหน็บแนมหรือตีหน้ายักษ์ใส่ดลยาก็ไม่กลัวเพราะมันคือโอกาสให้หล่อนได้ใช้ชีวิตกับคนพี่อีกครั้งและรู้ตัวดีที่อีกฝ่ายใจดีให้อยู่อาศัยก็คงเพราะเมตตาหรือเวทนาเท่านั้นแหละ เดือนสิบขยับยิ้มมุมปากเมื่อดลยาไม่ได้ต่อปากต่อคำต่อหล่อนเอียงหน้ามองออกไปนอกกระจกเดือนสิบเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุใดถึงเป็นห่วงเป็นใยคอยตามดูหล่อนทุกย่างก้าวในใจให้เหตุผลว่ากลัวหล่อนจะไปทำร้ายคนอื่นแบบที่ตนเองเจอแต่มันก็เป็นเพียงเหตุผลเข้าข้างตนเองเท่านั้นในเมื่อหัวใจของเดือนสิบเต้นแรงทุกเมื่อที่ได้ใกล้ชิดดลยา เจ้าของใบหน้าหวานขมวดคิ้วมองกระดาษตรงหน้าหล่อนรับมันมาแล้วอ่านอย่างละเอียด อะไรคะ อ่านแล้วไม่เข้าใจเหรอ ดลยาส่ายหน้าเชื่องช้าไม่ใช่ไม่เข้าใจข้อความบนกระดาษหากไม่เข้าใจคนตรงหน้ามากกว่า สัญญาเช่าห้องเหรอคะ ค่าเช่าถูกๆ 2,500 พอแต่แลกกับเธอต้องทำงานบ้านซักผ้าถูบ้านและทำอาหารด้วย เดือนสิบกอดอกเชิดหน้าแต่ตายังเหล่มองคนที่ยืนทำหน้างงๆอยู่ นี่ฉันคิดถูกกว่าหอพักสตรีนั่นอีกนะ นึกว่าจะให้อยู่ฟรีดลยาแอบบ่นเสียงเบา ว่าอะไรนะ เปล่าค่ะจริงๆเดียลอง search หยุดความคิดไปเลยถ้ายังพูดมากฉันจะโทรบอกพ่อแม่เธอเดี๋ยวนี้แหละว่าลูกสาวลาออกจากบริษัทใหญ่โตแล้วมาเป็นสาวโรงงานเพื่อมาเดินตามก้นฉัน ขู่อีกแล้ววันนี้ดลยาเจอเดือนสิบขู่เรื่องนี้รอบที่สองแล้วดลยาทำอะไรไม่ได้นอกจากจะหลดปลายปากกาเซ็นสัญญาเช่าห้องไปพอยื่นกระดาษให้อีกฝ่ายก็คว้าปากกามาเขียนบางอย่างเพิ่มเติม แต่มีข้อแม้ว่าฉันจะต้องนอนบนเตียงด้วยดลยาอ้าปากหวอนึกว่าจะได้นอนบนเตียงคนเดียวซะอีก ฉันไม่ทนนอนบนพื้นหรอกนะ เดือนสิบยักไหล่กวนๆดลยาได้แต่ฮึดฮัดอยู่ในใจแทบไม่เชื่อว่าคนที่เคยพูดน้อยหน้านิ่งไม่อยากเสวนากับหล่อนจะกลับกลายเป็นคนเจ้าเล่ห์ไปซะได้ วันหยุดสุดสัปดาห์เดือนสิบมีนัดกับธนินเนื่องจากไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องทำ
มึงว่าอะไรนะ ตอนนี้น้องเดียอยู่คอนโดมึงเหรอ
สีหน้าและท่าทางของธนินดูตกใจกับสารใหม่ที่เพิ่งได้รู้ ชายหนุ่มหรี่ตามองเพื่อนที่ยังคงนั่งหน้านิ่งจิบเบียร์หยิบถั่วเข้าปาก
น้องเดียก็แปลก เป็นคุณหนูดีๆไม่ชอบ อยากตกระกำลำบากมาเป็นสาวโรงงาน กูละงงจริง
ธนินเกาหัวแกรกๆเมื่อฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากเพื่อนสนิท
มึงยังชอบน้องเขาอยู่หรือวะ
ไม่ได้ชอบ เดือนสิบปฏิเสธทันควันธนินเหยียดปากส่ายหน้าไม่เชื่อต่อให้เดือนสิบอมทั้งวัดมาพูดเขาก็ไม่เชื่อ
ไม่ชอบ แล้วเสือกให้เขามาอยู่ที่ห้อง
กูไม่ได้ให้อยู่ฟรีๆ
โอ๊ย ไอ้เหี้ย
ธนินสวนขึ้นบ้างรู้แก้วความคิดเพื่อนสนิทอดค่อนขอดในใจไม่ได้
ไอ้พวกไม่รู้ใจตัวเอง ค่าเช่าห้อง 2,500 คอนโดราคาเกือบ2 ล้าน เจริญ ชาตินี้คงผ่อนหมดละมึง
เดือนสิบยังคงไม่พูดอะไรด้วยรู้แก่ใจว่าสิ่งที่เพื่อนพูดนั้นมันเสียดแทงเข้ากลางอกทุกดอกเพื่อนสนิทถึงไม่ได้มองตาแต่กลับรู้ไปถึงขั้วหัวใจ จากนั้นทั้งสองก็นั่งจิบเบียร์พูดคุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยจนเวลาล่วงเลยเกือบ4 ทุ่มจึงโบกมือแยกย้ายกันเดือนสิบถึงห้องเกือบ5 ทุ่มร่างสูงเหล่มองดลยาที่นอนขดอยู่บนเตียงคว้าผ้าขนหนูอาบน้ำอาบท่าแล้วเดินมาทิ้งกายลงบนเตียงและคงเพราะกลิ่นหอมๆจากคนที่หลับไหลผสมกับฤทธิ์แอลกอฮอล์ในกายกระมังเดือนสิบถึงได้คว้าเอวเล็กมากอดซุกไซจมูกไปตามกรอบหน้าและลำคอขาวผ่องดลยาขยับตัวเมื่อถูกรุกรานลืมตาขึ้นผวาเพราะหน้าสวยคมอยู่ในระยะประชิดก่อนริมฝีปากจะถูกช่วงชิงดูดกลืน คิดว่าบิดาจะมาหาวันนี้ปกติท่านมักมาเยี่ยมอยู่เรื่อยๆทว่าวันนี้มันแปลกไปตรงที่ ดลยาตื่นแล้วหล่อนครางระโหยไม่รู้เรื่องคว้าผ้านวมปิดอกลุกขึ้นนั่งอาการสลึมสลือหายไปเป็นปลิดทิ้งเมื่อเห็นเต็มตาว่าใครยืนอยู่ตรงหน้าเฉกเช่นคุณดนัยที่กระพริบตามองบุตรสาวทีมองคนบนเตียงทีใบหน้าคล้ำคมขมวดมุน
พ่อว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันนะเทน
ประตูปิดลงพร้อมกับไม้เบสบอลหล่นกลิ้งไปตามพื้น เดือนสิบขยี้ผมบนศีรษะด้วยไม่คิดว่าจะเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินกับตนเองเช่นนี้ หันกลับไปมองดลยาก็ยังไม่รู้จะพูดกับหล่อนว่ายังไงเรื่องเมื่อคืนเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวเธอเมาแต่ไม่ได้ขาดสติยังจำทุกอย่างได้ครบถ้วนเป็นอย่างดีจำได้ว่าตนเองเป็นฝ่ายเข้าหาโลมเลียจนหล่อนแตกพร่ามีความสุขกันหลายรอบก่อนนอนกอดหลับไปพร้อมกัน ฉันไปคุยกับพ่อก่อนนะ เดือนสิบยืนเก้ๆกังๆเกาท้ายทอยตนเองไม่กล้าแม้สบตาคนบนเตียง ค่ะ พอได้ยินเสียงนั้นขายาวก็รีบก้าวออกจากห้องทันทีส่วนดลยานั้นทิ้งกายลงกับเตียงนำหมอนมาปิดปากกรีดร้องเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นหล่อนสมยอมเองจะโทษใครได้ ฮ่า